นี่คือ 3 วิธีในการฝึกความฟิตในการว่ายน้ำ อย่างแรกเลยคือ short interval training short interval training เนี่ยก็คือการว่ายสั้นๆ แล้วก็พัก คุณอาจจะว่าย 25 เมตร 50 เมตร หรือ 100 เมตร ว่ายปุ๊บ คุณพักประมาณ 10-15 วิ หลังจากนั้นก็ว่ายต่อ ถ้าคุณทำอย่างนี้ประมาณ 20-30 นาทีเนี่ยทำ3ครั้งต่ออาทิตย์ คุณก็จะมีสุขภาพที่ดีมากๆ อย่างที่ 2 เลยคือการว่ายแบบต่อเนื่อง ก็คือการว่ายแบบไม่หยุดเลย ว่ายแบบว่าความเร็วคงที่นะครับ แล้วก็ว่ายยาวๆไปเรื่อยๆ อย่างที่ 3 เลยคืออันนี้ผมชอบมาก ก็คือการว่ายแบบ HIIT ก็คือ High Intensity Interval Training ก็คือการว่ายสั้นๆนี่แหละ แล้วก็พัก แต่การว่ายสั้นๆเนี่ยเราต้องว่ายเร็ว อยากให้หัวใจเราเต้นเยอะแรงๆ เพื่อที่จะทำให้มันแข็งแรงขึ้นว่ายสั้นๆ แล้วก็พัก แล้วว่ายต่อว่ายต่อว่ายต่อทำประมาณ 6-10 นาที เวลาผมออกโปรแกรมให้นักเรียนผมเนี่ย ผมจะเอาทุกอย่างมารวมกัน อาจจะว่ายยาวบ้าง อาจจะว่ายสั้นๆบ้าง แต่อันสุดท้ายที่ผมบอกไปเนี่ยมันจะยากหน่อย เพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำให้คนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่เนี่ยทำไปทำแบบว่ายยาวๆ หรือว่าแบบสั้นๆ ไม่ต้องหนักมากแล้วก็พักนะครับ อย่างนั้นดีกว่า